เสด็จพ่อพะยะค่ะ นับเป็นโอกาสดีแล้ว จัดการครับไอ้น้องทรยศคนนี้เลยพะยะค่ะ พ่อที่เขามา
พ่อก็สิสั่งได้ก็สั่งเขาคือเก่า
มีบทบาทมีบทบาท
อันนี้
แมน
บุญ
นิสัยของเจ้า
มีบทบาท
บุญนี่จับตัว
บ่แตกต่างกับแม่ของเจ้า เจ้าเป็นลูกเมียน้อย
เสื้อสัตว์ไผ่มันเป็นไผ่วันยังคำ
ชาติ ที่ใดใด นิสัยของเจ้า บ่แตกต่างกับแม่ของเจ้า สัญชาตญาณ กามึงเป็นการมึงยังคำมึงอย่าหวัง
เกี่ยวกับกลางไม่ครับ
ว่ามึงเสด็จเข้านครคีรีรัตน์
สัญชาตญาณกลาง
มีกฤษณาคนเดียวเท่านั้น ที่พ่อจะยกให้กฤษณาขึ้นครองราชย์แทนพ่อ ส่วนเจ้า พ่อสะกดเจ้า ออกจากตำแหน่งองค์ชายชาคริตเดี๋ยวนี้
บ่ได้พะยะค่ะเป็นใต้ไล่ดีจังไดม่อมฉันกับบ่ยอมม่อมฉันบ่ยอมพะยะค่ะ
และต้องเพียรองค์หญิงนาสุรีให้กับองค์ชายกฤษดา
นี่คือคำสั่งของพ่อ นี่คือคำสั่งของพ่อ องค์หญิงนาสุรี กลับขึ้นให้กฤษณา
เสด็จพ่อบ่มีสิทธิ์ที่จะออกคำสั่งแล้วม่อมฉันคือกษัตริย์เมืองนี้ เสด็จพ่อบ่มีสิทธิ์หยังแล้ว
เพศน้ำอีก
ม่อมฉันบ่มีสิทธิ์
คือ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 ผู้นี้คือคือผู้นี้สิบา ต้องขึ้นองค์ชายชาคิดให้กับองค์ชายกฤษดา เรียกลูกม่อมฉันละเพคะ ลูกม่อมฉันละเพคะบุพาก็เป็นเมียคือกัน แต่เสียมูฉันกลับไปปาติดล่อมูฉันเข้าบ้างตีนะประมาณนี้
เรารักน้อง อย่าลืมไปกดติดตาม
บริการที่น่า เออ
ทาง YouTube ทางเพจ
บัดนี้บัดนี้ก็เลยว่า
ของน้องทั้งสองคน
เป็นจังไหนก็ตามแต่กติรับไปคือทั้งสองคนคือกัน
อืม
เปิดคือว่าบัดนี้ตัวตลกก็มาเสริมกันได้ว่าเมืองนี้มันเป็นเมืองมีเมียน้อยตัวมันมีมาแต่บรรพบุรุษพุ่น พ่อก็เอาสอง
ไม่ใช่วิทย์เหรอ
ตัวก็ลูกมากก็เอาสองคือกันเมียน้อยเมียใหญ่
บักอันนี้กับเมียสอง
เออบักอันนี้กับเมียสองบักอันนี้กับเมียสอง
เมียสอง
เออถ้ามันปักไปเป็น
อันนี้
เออ
ปักไป
เออมันเป็นไปบ่ได้ที่สิมีผู้เดียว
ที่มีผู้เดียวเป็นไปบ่ได้ผู้นี้
มันเป็นตะกอแต่เงาเลยปีศาจ
เมืองคีรีรัตน์ต้องมีเมียสองคนจังซี่นะ
เอามาตรงเจ้ามาเบามองนี้
เอาประมาณนี้ล่ะ
เออเดี๋ยวจะต้อง
แล้วก็แล้วก็เว้าแล้วก็สรุปเรื่องเชื่อ
เอา
มาแล้ว
เอ่อผมผมผมสิเบานี่เนาะ เสด็จพ่อไปยังครับ เสด็จพ่อผมมีสิทธิ์ที่จะมาออกคำสั่งในแผ่นดินนี้เลย
ฉาก
หม่อมฉันคือกษัตริย์
จบแล้ว
ทางที่ดีเสด็จพ่อใส่หัวออกไปซะ
ชาคริต
หากว่าอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันบานปลายไปหลายกว่านี้ หม่อมฉันบ่ยอมไปยังเจ้าก็สั่งทหารมาเลย
ทหาร จับองค์ชายชาคริตเดี๋ยวนี้
ตรง ขึ้นข่อยลงอ่ะ
นางร้องเลยนี่
เออ
เอาแม่เอามา คุ้มไปมาคุ้มไปไว้เลย
บออยากอยากให้อันนั้นเนี่ยอยากให้เอิ้นราชผู้เทพมุนีคือมีตั้งการคือมีสร้างคุกตั้งเอ่อตั้งไปจำคุกก่อนเนี่ย
อ๋อ
ราชผู้เทพมุนีกับอีหวาคือมีสร้างไปจำคุกแต่ว่าผู้นี้มันเป็นลูกอยู่คือคือคือเป็นสายเลือดของพ่อนี่อยู่ ให้มันมีภัยธรรมชาติขึ้นมาคือว่าพอนี่ ลูกที่ซัวปานใดก็สร้างให้ปานใดก็สร้าง
แต่ฮักลูกเรา
ก็ยังหักลูกคือเก่าแต่ว่าพอบ่ลงโทษในขณะนั้นอาจจะมีฟ้าฝน
อ๋อเอาเอาตอนผมให้ก็สั้นให้แม่เพ่งเพิ่นเข้ามาตอนตอนก่อนหน้านี้ซะ
วันนั้นนี่ก็ได้ฮักจัดเลี้ยงเอา
ผมสิได้ให้เพียเดียวเออเออ
ฮักจัดเลี้ยงเอา